สวัสดีนะคะพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ได้มาที่นี่นะคะ จริงๆจะมาแต่เมื่อวานแต่พอดีเมื่อวานลูกสาวค่ะคลอดลูกนะคะ ก็เลยไปโรงพยาบาลไปดูหลานนะคะ หลานคนที่สามเป็นคุณยายค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะนะคะ ก็เรามาตรงนี้นะคะ แน่นอนที่สุดค่ะ ปปช.ถิ่นเก่านะคะ คุ้นเคยมาก เพราะว่าอาจารย์ตุ้มเองนะคะ มากับพี่น้องที่อยู่แถวนนทบุรีนะคะ เราเคยมากันตั้งแต่ปี ห้าห้า ไม่รู้พี่น้องจำกันได้หรือเปล่านะคะ อาจารย์ตุ้มขอแรงนะคะ มากับอาจารย์ฮกหลงด้วยนะคะ เรามายื่นจดหมายทวงถามนะคะ ว่าคดีปรสเมื่อไหร่นะคะ จะรู้ผลอย่างไรนะคะ เพราะมันใกล้จะหมดอายุความเรามากันตั้งแต่ปี ห้าห้า นะคะ แล้วเสร็จแล้วปปช.ก็บอกเดี๋ยวจะส่งจดหมายตอบกลับมา ปรากฏปปช.ก็จริงๆแล้วใช้แต่วาจานะคะ บอกว่าจะหมดอายุความในเดือนธันวาปี ห้าหก ที่บอกพวกเราไว้นะคะ คราวนี้อยู่มาต่อมานะคะ อาจารย์ตุ้มก็พอดีได้รู้จากทางวิทยุว่าคุณเล็กบ้านดอนพาพี่น้องมาที่นี่นะคะ เมื่อประมาณเดือนมีนามั้งนะคะ แล้วก็มาถึงนะคะ มาถามเขาว่าคดีปรสไปถึงไหนนะคะ เขาก็บอกคุณเล็กว่าประมาณเดือนพฤศจิกาปี ห้าเจ็ด เราก็เลยเกิดความงงนะคะ วันนี้อาจารย์ตุ้มก็เลยมาตรงนี้จะบอกพี่น้องว่าจริงๆคดีปรสนะคะ บอกแบบไม่ละเอียดเอาแบบสั้นๆนิดเดียวนะคะ เพราะมีเวลาพูดก่อนสองทุ่มอยู่ประมาณห้านาทีนะคะ ก็คือปรสนี่มันมีประมาณห้าคดีใหญ่ๆนะคะ แต่ละคดีเนี่ยมันมีอายุความที่ต่างกัน พี่น้องต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกอะไรเราบางอย่างเนี่ยเขาหมายถึงบางคดี แต่บางคดีที่เขาไม่อยากบอกเขาก็ไม่พูดนะคะ เช่นคดีที่กำลังจะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาใช่หรือไม่ เพราะว่าคุณวีระบอกอาจารย์ตุ้มค่ะ คุณวีระมุสิกพงศ์ค่ะ เจออาจารย์ตุ้มที่เอเชียอัปเดตนะคะ บอกว่าอาจารย์ตุ้มรู้ไหมว่าคดีปรสมันมีคดีหนึ่งหมดอายุความวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาปี ห้าหก คืออีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องชัดเจนว่าปปช.ทำอะไรอยู่นะคะ คดีที่อยู่ในมือของท่านให้ชี้มูลความผิดนะคะ บางคดีทำแล้ว แล้วก็มีการคุมประพฤติด้วยนะคะ แต่ว่าค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ เงินที่คอร์รัปชันไปหรือเปล่า ก็ไม่ได้พูดถึง พูดถึงแต่ว่ามีการคุมประพฤติคนบางคนสองคนมั้งนะ สองปี พี่น้องต้องติดตามข่าวให้ดีนะคะ ขณะนี้อยากจะบอกพี่น้องค่ะว่าการเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีหัวใจที่รักความเป็นธรรมและต้องการประชาธิปไตยแล้วนะคะ พี่น้องยังมีความจำเป็นต้องแสวงหาความรู้ที่ชัดเจนค่ะ ความรู้ที่ว่าเนี่ยนะคะ มันมีความรู้ด้วยกันสองอย่าง หนึ่งนะคะ ความรู้ที่มาจากเรื่องหลักการหรือวิชาการนะคะ ที่ไม่ว่าจะพูดเมื่อไหร่เวลาใดจะเป็นเหมือนกันตลอดเวลา อีกอย่างความรู้ที่มาจากทัศนะของนักวิชาการหรือผู้มีความรู้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะทัศนะเหล่านี้นะคะ มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเขาหัวใจสีอะไร ถ้าเขาหัวใจแบบพวกอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานแน่นอนค่ะ ได้ความจริงแน่นอนก็จะเป็นหลักการที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเขาหัวใจที่เป็นอำมาตย์หรือหัวใจที่รักเผด็จการเราก็จะได้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่พี่น้องคนเสื้อแดงต้องแสวงหาความรู้นะคะ การแสวงหาความรู้นั้นง่ายมากนะคะ คืออ่านหนังสือ อ่านหนังสือดูทีวีดูมันทุกช่องค่ะ ไม่ต้องไปเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พี่น้องต้องสามารถใช้วิจารณญาณของตัวเองตัดสินได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกผิดนะคะ เราคนเสื้อแดงยึดถือแต่สิ่งที่ถูกต้องเสมอนะคะ อาจารย์เชื่อว่านะคะเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะคนเสื้อแดงเรานะคะ เราไม่เคยทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ต้องรู้ตรงนี้นะคะ คราวนี้กลับมาประเด็นปรสค่ะ เราทำตรงนี้แล้วเนี่ยถ้ามันหมดอายุความแล้วจะทำยังไงล่ะในเมื่อนะคะ ปปช.ไม่มีในกฎหมายใดเลยบอกว่ามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรอย่างไร ถ้ามันหมดอายุความไปซึ่งจริงๆหลายคดีหมดไปแล้วนะ แต่เราไม่เคยรู้ เพราะเราไม่เคยติดตาม อีกอย่างเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามีอะไรบ้าง มันดูเหมือนเป็นความลับนะคะ เรื่องพวกนี้ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาจะมีรายงานประจำปีไงบอกพวกเราว่างานของเขาคืออะไรบ้าง แต่ถามหน่อยค่ะ เราอยากรู้เช่นคดีดับเพลิงเนี่ยนะคะ ของกทมเนี่ยมันถึงไหนแล้ว คดีหมดอายุความเมื่อไหร่ บอกหน่อยได้ไหมนะคะ เพราะว่านายบางคนไปนั่งเสนอหน้าอยู่ในรัฐสภาใช่ไหมคะ ก็ยังอยู่แบบปกติดียิ้มร่านะคะ มีความสุขดีทั้งๆที่ตัวเองนะคะ มีการชี้มูลความผิดแล้วด้วยนะคะ ประเด็นเหล่านี้ต่างๆนี่จันตุ้มถามว่าจริงกฎหมายเรานะคะ เราพูดถึงการกระทำผิดที่นะคะ ต้องมีการไปถึงศาลที่สุดซะก่อนนะคะ ถึงที่สุดถึงจะเป็นผู้กระทำผิด แต่เรากำลังพูดถึงคนที่มีอิทธิพลค่ะพี่น้อง คนที่มีอิทธิพลนี่ควรจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ไหมนะคะ ถ้าเขาสามารถที่จะหนึ่งยุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะคะ สองหลบหนีเพราะเขามีสตังค์ต่างๆนะคะ สามทำให้สังคมเกิดความวุ่นวาย คนเหล่านี้ควรจะรวมกลุ่มอยู่ในนี้ไหม เราต้องกลับมาพิจารณาจริงๆนะคะ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องให้เอกสิทธิ์ก็ได้นะคะ ในบางตำแหน่ง เพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่านะคะ โดยเฉพาะเราพูดถึงคดีคอร์รัปชันนะคะ การคอร์รัปชันนี่มันคือการโกงกินอย่างแบบหน้าตาเฉยนะคะ แล้วใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการโกงกิน อันนี้รับไม่ได้นะคะ เป็นอาชญากรรมที่เขาเรียกว่าอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ มีความผิดที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างมากมาย มูลค่าความเสียหายนะคะ มากกว่าจำนวนมูลค่าความเสียหายที่นักโทษในเรือนจำค่ะ ทำความผิดไว้ได้ค่ะ สำหรับคดีบางคดีนะคะ มูลค่าความเสียหายมันมหาศาลมาก ปรสยกตัวอย่างนะคะ แปดแสน แปดแสนล้านนะคะ แล้วเป็นยังไงคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นไหม เงียบพรรคบางพรรคนะคะ ที่ต้องใช้ใบก้อนเงียบสนิทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะไรกันนี่นะคะอะไรกันนะคะ พี่น้องต้องจับตาดีๆนะคะขณะนี้นะคะจันตุ้มเองนะคะ ได้ไปยื่นหนังสือนะคะถึง ผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้ตรวจสอบนะคะว่าปปช.ทำงานเป็นอย่างไร เพราะเขามีหน้าที่คุมจริยธรรมนะคะแล้วก็กติกามารยาทต่างๆในการทำงานนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้คำตอบยื่นหนังสือมานานแล้วนะคะสองอาจารย์ตุ้มไปยื่นที่ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะคะคือไปยื่นกับประธานศาลฎีกาขอให้ท่านนะคะได้แต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนอิสระขึ้นมาดูคดีปรส เพราะว่าปปช.ใช้เวลาเนิ่นนานเกินสมควรกว่าเหตุแล้วนะคะ แต่พี่น้องขณะนี้นะคะทางที่สำนักงานของศาลฎีกาท่านได้ทำจดหมายตอบอาจารย์ตุ้มมาว่ามาตราที่อาจารย์ตุ้มอ้างไปนั้นเนี่ยให้อาจารย์ตุ้มไปฟ้องรัฐบาลไปฟ้องประธานรัฐสภาไปฟ้องประธานวุฒิสภานะคะอาจารย์ตุ้มก็เลยบอกว่าจริงๆทำได้หรือฟ้องปปชเองนะคะ อาจารย์ก็เลยทำจดหมายแนบไปแล้วตอบกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าซีล็อกทั้งหลายให้ว่าอาจารย์ได้ไปหลายที่แล้วแต่ว่าในกฎหมายได้บอกไว้ชัดเจนว่านะคะอาจารย์ตุ้มต้องการเพียงให้ท่านเนี่ยนะคะเอาเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาขอให้แต่งตั้งนะคะกรรมการไต่สวนอิสระเท่านั้นไม่ได้มาตรวจสอบหนึ่งห้าเจ็ดอะไรทั้งสิ้นนะคะขอให้แต่งตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อจะมาทำคดีปรสไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะนี่คือสิ่งที่ร้องขอนะคะ จะบอกพี่น้องเสื้อแดงว่านะคะเรานะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือนักวิชาการหรือพี่น้องวิทยุชุมชนก็ตามนะคะเราทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้นะคะตามความสามารถที่เรียกว่าสุดซอยหมดแล้วนะคะณขณะนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้นะคะพี่น้องต้องร่วมมือร่วมใจกัน นะคะมีความสามัคคีกันเยอะๆร่วมมือกันทำงานนะคะเรียกร้องความเป็นธรรมที่มาขององค์กรอิสระที่ไม่ถูกต้องถึงไม่ได้รักประชาชนนะคะควรจะอยู่ไหมนะคะหรือว่านะคะคนที่อยู่ในปปช.ทั้งหลายนี่นะคะเขาควรจะมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเช่นเดียวกันหรือเปล่านะคะเราต้องกลับมาทบทวนแล้วเพราะผลงานที่ท่านทำออกมานี้ไม่ได้แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าท่านทำเพราะท่านรักประเทศชาติขออนุญาตนะคะปปช.ถ้าฟังอยู่และอัดเทปอยู่แล้วอยากจะฟ้องเพราะเป็นการหาว่าเป็นการหมิ่นประมาทขอบอกเลยค่ะว่าที่พูดมาทั้งหมดดูจากพฤติกรรมการทำงานของท่านนะคะเพราะว่าผลงานไม่ปรากฏนะคะไม่เห็นสามารถเอาเงินคืนแผ่นดินได้สักบาทเดียวใช่ไหมคะ หลายคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรนะอะไรยางๆนะของนายเนวินน่ะตกลงไม่มีมูล นะคะอะไรกันนะคะงงมากเลยหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์ตุ้มถึงบอกนะคะขณะที่อาจารย์ตุ้มเองขอโทษนะคะที่ไม่สามารถให้รายละเอียดเรื่องปรสได้เพราะว่าเอกสารอยู่ในรถนะคะไม่ได้หยิบมาด้วยแต่พรุ่งนี้ค่ะจะกลับมาแล้วให้รายละเอียดพี่น้องว่าห้าคดีปรสที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะแล้วแต่ละคดีเป็นอย่างไรบ้างนะคะเกิดในสมัยยุคของนายชวนหลีกภัยเนี่ยนะคะมันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้เงียบกันไปทั้งบางนะคะ โดยเฉพาะบางของฝ่ายค้านค่ะ นะคะ เราก็ยังจะต้องร่วมมือร่วมใจกันต่อไปนะคะ ขณะนี้มีอีกเวทีหนึ่งนะคะ อยู่ที่หน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งอาจารย์ตุ้มเห็นว่าอะไรที่เราทำนะคะ เราร่วมมือร่วมใจกันนะคะ พี่น้องที่อยู่ใกล้บริเวณไหนมาช่วยกันเป็นพลัง เพราะว่าคนเหล่านี้นะคะ เขาไม่ได้กลัวแกนนำวิทยุชุมชนนะคะ เขาไม่ได้กลัวอาจารย์นักวิชาการคนเสื้อแดง เขาไม่ได้กลัวนะคะ แต่เขากลัวพลังประชาชนค่ะ เมื่อไหร่ที่มีพลังประชาชนมากนะคะ เมื่อนั้นแหละค่ะ ความละอายคงจะเกิดขึ้นกับเขา และเขาจะไม่กล้าที่จะบิดเบี้ยวนะคะ ตอนนี้ก็อดใจรอนะคะ ว่านะคะทางแกนนำของวิทยุชุมชนนะคะ คุณเล็กบ้านดอน จะประสานงานกับปปช.โดยที่จะต้องให้เขาออกเป็นหนังสือมาให้ชัดเจนว่า อายุความของปรสนี่มันจะหมดกันเมื่อไหร่กันแน่นะคะ หยุดหลอกพวกเราสักทีนะคะ ทำอะไรก็ตามขอให้ตรงไปตรงมาค่ะ คนเสื้อแดงเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนเสื้อแดงบอกมาตลอด มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เราไม่ต้องการให้มาเข้าข้างเรา แต่เราไม่ต้องการการซิกแซกนะคะ เราต้องการทำอะไรอย่างโปร่งใสเป็นธรรมนะคะ เพราะเราเชื่อมั่นในความถูกต้องของพวกเรามาเสมอนะคะ อาจารย์ตุ้มขอให้ทุกคนนะคะ มีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันนะคะ สู้กันให้ตลอดนะคะ สู้ไม่สู้คะพี่น้อง สู้ไม่สู้ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ